สวัสดีจ้ะพี่น้องสู่ขู่ทุกคนมื้อนี้ยายทองก็จะพามาทำห่อขนมหมกกอย ห่อขนมกอยพี่น้อง อันเพิ่นก็ อยากเบิ่งหลายๆเพิ่นว่าอยากเห็นเห็นยายทองเฮ็ดขนมหมก กอยหมกกอย คันสิเฮ็ดขนม แบบนี้ก็ห่อใบตองนะพี่น้องเฮาก็จะห่อใบตองแบบนี้ อันนั้น ห่อสดๆพี่น้องนี่ นี่ยายทองก็บ่ได้นึ่งกอย ก็สิห่อแบบนี้เลยพี่น้องนี่ปั้นออก ปั้นให้น้ำมันเด็ดพี่น้องปั้นให้น้ำมันเด็ดนี่ยายทองก็ปั้นแล้วมือยายทองก็ล้างแล้วเด้ล้างสะอาดเล็บก็บ่มีแล้วพี่น้องเฮ็ดเองกินเองพี่น้อง นี่ยายทองก็สิอันนี้เฮ็ด อันนี้นะคันผู้ใดหั่น อันนั้นบางๆเฮาก็สิเวลาเฮาห่อห่อขนมหมก <coughs> ห่อข้าวต้มห่อขนม กอยเนี่ย ก็เฮ็ดให้มันมุนๆก่อนพี่น้องกันไปห่อแบบเป็นแผ่นๆๆนั่น มันก็จะบ่ติดกันพี่น้อง อันนั้น มันก็จะดูบ่เข้าน้ำตาลเข้าบักพร้าวพี่น้อง นี่ยายทองก็จะใส่น้ำตาล วิธีห่อขนมหมกเนาะ ยายทองก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือครึ่งช้อนนี่ เอาห่อ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปพี่น้องน้ำตาล ขาวก็ได้น้ำตาลทรายแดงก็ได้สิเอาแบบหวานบ่หวานก็ได้เอาแบบมันๆก็ได้พี่น้อง <laughs> แบบมันๆแต่ยายทองก็ ก็จะใส่ ใส่แป้งอันนั้น ข้าวเหนียวหรือข้าวแป้งมันก็ได้พี่น้องใส่เพื่อให้มันจับกัน เราก็จะใส่ ไปแล้วแต่เราสิใส่ พี่น้องก็ใส่พอประมาณนะพี่น้อง อย่าใส่หลาย บัดนี้ยายทองก็จะมาใส่ เนี่ยมะพร้าวมะพร้าวยายทองก็มาเอามะพร้าวแก่ค่ะ มะพร้าวเปียกผงอ่ะพี่น้องมะพร้าวแก่นั่น ที่มันดำๆนี่เปลือกมะพร้าวพี่น้อง ยายทองก็สิเฮ็ดเองเฮ็ดเฮ็ดเองกินเองนั่นล่ะก็เหลือไว้นี่ มันก็ มีสีดำ อันนั้นขูด บักพร้าวมันอันนั้นโพดพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดกินเองเฮาก็บ่ต้อง คันเฮ็ดขายก็เอาบักพร้าว อ่อนก็ได้เด้อพี่น้อง เบิ่ง เปลือกบักพร้าวแต่ว่า เปลือกแบบนี้มันก็มันดีคือกันเด้พี่น้อง เนี่ย ใส่ไปก็เอาไอ้โรยหน้านำพี่น้อง เอาไว้โรยหน้านำ เฮาก็นวดบัดนี้พี่น้อง เฮาก็นวด นวดแป้ง นวดให้มันเข้ากันน้ำตาล ผู้ใดมักมันก็ใส่ บักพร้าวหลายๆ คันไปนึ่งก็คลุกบักพร้าวก็ได้ ใส่น้ำตาลคลุกบักพร้าวแล้วพี่น้องนึ่งกอยก่อน เฮ็ดแบบสดๆพี่น้อง บ่ต้องไปนึ่งกอยมาห่อ นี่เฮ็ดสดๆ เฮาก็คลุกให้เข้ากัน ให้มันเข้า ดี กอยนี่คันเฮาเฮ็ดสุกแล้วเฮาก็แช่ตู้เย็นไว้ คันเฮ็ดกินนะก็กิน แบบนี้ล่ะพี่น้อง เอาออกมานึ่ง สดๆ จืดแล้ว เฮาก็หมก ใส่ใบตอง นึ่งใส่ใบตองพี่น้อง เราก็จะนึ่งใส่ใบตอง ถ้าสิใส่แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าก็ได้ แป้งข้าว นี่ก็ได้ บัดนี้ยายทองก็จะมาห่อ ห่อสดๆนะพี่น้อง เนี่ย ใบตองเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ก็บ่ต้องห่อหลายเด้อพี่น้อง บ่ต้องห่อ ห่อหลาย บัดนี้เราก็เอาบักพร้าวใส่ เนี่ย ก็ห่อแบบนี้ละพี่น้อง เนี่ย ยายทองก็จะห่อแบบนี้ พับแบบนี้ ก็บีบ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  เฮ็ดให้มันบางๆนี่จักหน่อยพี่น้อง อย่าห่อหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันก็ต้องพองโตขึ้นมา อย่าห่อกอยหลาย เพราะว่ากอยนี่มันพองโต ห่อกินเองอะพี่น้อง โอ้ยใบตองตัวนี้ขาด ห่อกินเอง ห่อแบบใดก็ได้ เอาบักพร้าวใส่ ห่อเองกินเองอะพี่น้อง คันห่อไปขายไปหยังมันก็ จะห่ออีกแบบหนึ่งงามๆ เอาบักพร้าว อ่อนบักพร้าวสดก็ได้พี่น้อง บักพร้าวอ่อน บักพร้าวเผาก็ได้ เอาบักพร้าวเผาก็ได้พี่น้องมาห่อ ยายทองก็จะห่อบ่หลาย ห่อกินเองพี่น้อง ห่อหลายมันก็จะพองโตพี่น้อง นี่ดำๆนี่บักพร้าวเด้พี่น้องบักพร้าวบักพร้าวขูดใส่อันก้นมัน ขูดตึกอันนั้นดำๆมันมันมันดีตัวพี่น้องบักพร้าวอันนี้ ยายทองก็ห่อบ่งามก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ห่อให้เบิ่งจังซี้ ยายทองมักกินก้อย มักกินแซ่บพี่น้อง เฮาก็บีบให้มันดูดี เวลามันเฮานึ่งสุกแล้วมันก็จะพองโตได้พี่น้องอันก้อยนี่ มันก็จะพองโต ก็ใส่บักพร้าวลงไป ก็จะได้ประมาณนี้ละพี่น้องนี่ห่อแบบนี้ ห่อบ่หลายพี่น้อง เราห่อเสร็จแล้วเราก็จะเก็บใส่ เก็บใส่ห่อซึ่ง เก็บใส่ซึ่งไปนึ่งพี่น้อง ไปนึ่ง วิธี หนึ่ง ห่อเองกินเองเด้อจ้าพี่น้อง เราก็จะไปนึ่ง เสร็จแล้ว น้ำเดือดเราก็ ตั้งไฟ ปิดฝา นี่ก็สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เรานึ่งไปสัก ยี่สิบนาทีก็สุกแล้วยายทองก็จะมา ห่อน แกะให้ดูจ้ะพี่น้อง เราจะไปแกะให้ดู นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ก็จะอร่อยจ้ะพี่น้องอร่อย เนี่ยโอ้ยห่อน เราก็จะมา ใส่ถ้วยให้ดูพี่น้อง นี่คือ หน้าตา กลอย ยายทองก็จะมาชิมให้ดูพี่น้อง ขาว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 ๆนี่ก็คือ บักพร้าว อืม นุ่ม อืมหอม อืม ไปแล้วจ้าพี่น้อง